สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง พัทยาซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปา กระดาษ ดับเบิลเอ ช่วยลดโลกร้อนช่วยสร้างรายได้ให้ชาวนา
กลับมาสู่รายการ The Family Business นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะทราบกันแล้วว่า commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครนะครับ ระหว่างคุณพ่อและคุณลูกนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ดรธนทรก่อน ดรธนทรครับจะโหวตให้กับใครครับ
โดยส่วนตัวนะคะจากที่ฟังทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รู้สึกประทับใจในตัวคุณพ่อนะคะที่มีความพยายามที่จะช่วยเหลือที่จะอนุรักษ์อาชีพให้กับชาวตองเหลืองนะคะในส่วนของคุณลูกเนี่ยก็ประทับใจก็คือคุณลูกก็ตั้งใจดีเช่นเดียวกันทำให้ตัดสินใจลำบากพอสมควรค่ะแต่ก็จะต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะก็งั้นขอเลือกเลือกคุณอุดมค่ะคุณลูก
ทำไมดรธนทรถึงเลือกคุณอุดมครับ
เพราะว่าคุณอุดมเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งอุดมการณ์ของคุณพ่อซะทีเดียวคือยังไงเนี่ยเชื่อว่าคุณอุดมยังไงก็คงจะรักษาความตั้งใจของคุณพ่อโดยที่ไม่ทอดทิ้งคนตองเหลืองอะค่ะ
อืมนะครับเอาละครับ มาที่ commentator ท่านต่อไป คุณอิคคิวครับ คุณจะโหวตให้กับใครครับ
มีคนกล่าวไว้ว่า <coughs> การอยู่กับที่เนี่ยนะครับเหมือนการถอยหลัง ถ้าเราอยู่ที่เดิมไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งก็จะมีคนเดินเข้ามาแซงเราอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าการทำอะไรที่มันเป็นแบบฝีมือเนี่ย ความเป็นหนึ่งเดียว ความไม่เหมือนใคร นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ที่น่ารักอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ ผมขอเลือก ผมขอเลือกคุณพ่อครับ คุณพ่อยืน
พ่อบุญยืน
คุณพ่อยืนนะครับ คุณพ่อ
ทำไม
แสนนะครับ
ทำไมถึงเลือกคุณพ่อ
คือจริงๆสินค้าแบบเนี้ยผมคิดว่ามันควรจะเป็นอะไรที่มัน unique ไปเลย เป็นของตองเหลืองก็ตองเหลืองไปเลย และ
ไม่ต้องเพิ่มจำนวน
ไม่ต้องเพิ่มจำนวน ขายเอา value เอาความแบบความ unique ของมันน่ะ ไปถึงสักพักนึงไป bid ที่ eBay เราไปปั่นกระแสกัน
อย่างนั้นเลย
สบายอย่างนี้นะฮะ
เอาละครับ
ครับผม
ตอนนี้เสมอกันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ต้องมาตัดสินที่คุณวสันต์
ครับ
คุณวสันต์ครับ
ทางคุณพ่อก็อยากจะรักษาวิถีชีวิตของคนตองเหลือง อยากจะทำก็ทำ easy life สบายๆใช่ไหมชิลๆแล้วก็อยากจะไปทำอย่างอื่นก็ทำอยากจะมาถักก็ถัก ชีวิตเขามีสุข แล้วคุณพ่อก็ทุ่มเทมาตั้งสามสิบกว่าปีใช่ไหมคุณลูกก็คิดว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้สักวันหนึ่งเนี่ยสินค้าตัวนี้จะไม่มีใครสนใจ เพราะใครๆพอออเดอร์เยอะๆสินค้ามันดังขึ้น ใครๆก็ทำได้
อืม
และไอ้เผ่านี้มันก็จะหมดอาชีพตรงนี้ไปด้วย
อืม
แต่ผมก็มีอะไรในใจของผมนะผมขอเลือก ผมเป็นคนอนุรักษ์นิยมครับเลือกคุณพ่อครับ
ทำไมครับคุณวสันต์ครับทำไมถึงโหวตให้กับคุณพ่อครับ
ผมว่าไอ้เปลตัวนี้มันไม่ได้ขายเพราะความเป็นเปลทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายความเป็นตองเหลืองอีกครึ่งหนึ่งตะกี้ผมถามนะครับเพราะฉะนั้นเปลอันเนี้ยถ้าไปทำที่อื่น มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณพูดก็ได้ว่า ออเดอร์เยอะ ก็อาจจะไม่ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ที่เขามาซื้อตรงนี้เพราะความเป็นเผ่าตองเหลืองครับเขาอยากจะช่วยเหลือชุมชนที่เขาเรียกว่า Social Enterprise อยู่ตรงนี้แล้วครับ
อืมเอาละครับ สรุปแล้วนะครับ commentator ทั้งสามท่านนะครับโหวตให้กับคุณพ่อบุญยืนนะครับชนะคุณอุดมไปสองต่อหนึ่งครับ ต้องถามทางคุณลูกก่อนนะคุณอุดมครับรู้สึกอย่างไรกับผลโหวตของ commentator ทั้งสามท่านครับ
อ๋อก็น้อมรับอะครับแต่แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ยังยึดมั่นอยู่นะว่าเรายังยังจะ
เพราะ ไปผิดทางเนี่ยผิดทาง
ก็ยังคิดว่าไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่
ควรจะทำหน้าแบบธุรกิจเต็มตัวอย่างที่คุณอุดมบอก
น่าน่าจะมี <coughs> มี middle ground หรือว่าสายกลางอะครับ
อ่า
ครับ
ไม่ยอมไม่ยอมนะไม่ยอมนะ
นะฮะ
ชอบชอบ
อ่ะ นะฮะนี่คือผลโหวตของ commentator นะครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งคุณอุดมและคุณพ่อบุญยืนนี่นะครับคงอยากจะทราบว่าครอบครัวสุขเสน่ห์ที่วันนี้มานั่งฟังพวกเราตั้งแต่ต้นนะครับพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเราสองคนเราไปฟังความคิดเห็นของครอบครัวสุขเสน่ห์กันเลยครับ
คุณพ่อเป็นคนใจดีค่ะ ใครได้คุยกับคุณพ่อได้รู้จักกับคุณพ่อ รักคุณพ่อทุกคนค่ะ คุณอุดมจะทุ่มเทกับการทำงาน งานอะไรที่เขาทำเขาจะเต็มที่ค่ะ
นั่นก็เป็นเสียงจากครอบครัวสุขเสน่ห์นะครับที่บอกผ่านมานะครับมาให้คุณพ่อบุญยืนแล้วก็คุณอุดมนะครับและผมเชื่อว่านะครับหนึ่งเสียงโหวตของแต่ละท่านนั้นจะเป็นการสร้างแรงกำลังใจนะครับให้กับคุณพ่อบุญยืนแล้วก็คุณลูกอุดมแต่ละท่านคงพร้อมแล้วตอนนี้ขอเชิญสมาชิกในครอบครัวสุขเสน่ห์ทุกท่าน ที่ห้อง Family Vote ได้เลยครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันว่าสมาชิกในครอบครัวสุขเสน่ห์แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครระหว่างคุณพ่อและคุณลูกรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
วันนี้เลือกไม่ได้เพราะทั้งสองคนมีเหตุมีผลค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมานานพอสมควรค่ะ
วันนี้คิดว่าคุณอุดมแสดงเหตุผลได้ดี เพราะว่าดูจากออเดอร์มันก็ทำให้เปยวนไปไกลแล้วอะค่ะ
วันนี้ประทับใจกรรมการทั้งสามท่านแล้วครับ
ประทับใจของ commentator คุณวสันต์นะคะอชอบประโยคที่ว่าอยากให้ดำรงไว้เป็นเปยวนของชนเผ่าตองเหลืองเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าออเดอร์มาไม่ได้เราอาจจะตอบสนองตลาดไม่ได้เราอาจจะพังไป คุณสั่งมาแต่ก็ทำให้ไม่ได้เพราะเขาไม่ต้องการจะทำเพราะตองเหลืองมีคนเท่านี้ในโลกนี้ด้วยนะ ก็จำเป็นต้องตัดสินใจขอเลือก